ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับที่ รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางพรรคก้าวไกลนะครับโดยผมนะครับแล้วก็คณะทำงาน ที่ได้รับมอบหมายจากพรรคนะครับให้ติดตามสถานการณ์โควิดนะครับได้มีโอกาสที่จะได้หารือแล้วก็รับฟังเสียงสะท้อนจากแพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า และเสียงของพวกเขาครับมีประโยชน์อย่างยิ่งครับเพราะมันสะท้อนถึงความรู้สึกท้อแท้อ่อนล้าของพวกเขาที่นับวันจะรอวันระเบิดอยู่เต็มที กับสถานการณ์ที่พวกเขา รู้สึกว่าเขาจะช่วยเหลือประชาชนให้มีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้นถ้ารัฐบาลสนับสนุนทรัพยากรให้กับพวกเขาได้มากกว่านี้ คำพูดที่บอกกับญาติของคนไข้ว่า หมอช่วยสุดความสามารถแล้วก็จะใช้น้อยลง และมโนสำนึกที่นึกอยู่ในใจตลอดเวลาว่า หมอจะช่วยได้สุดความสามารถมากกว่านี้ ถ้ายามีเพียงพอพร้อมเบิกและเบิกได้เร็ว ก็จะไม่ทำให้เขาต้องรู้สึกท้อแท้และรู้สึกผิดบาปในใจ ผมขอสะท้อนนะครับในการแถลงการคราวนี้ผมขอสะท้อนความรู้สึกของแพทย์พยาบาลและบุคลากรด่านหน้าพรรคก้าวไกลขอเป็นเสียงสะท้อนให้กับพวกเขา เพื่อหวังผลอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะนำเสียงของพวกเขาเหล่านี้ไปปรับปรุงกระบวนการในการดูแลพี่น้องประชาชนและปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประสิทธิผลมากกว่านี้ หนึ่งครับบุคลากรทางการแพทย์จำนวนไม่น้อยครับ มีความไม่มั่นใจครับว่าวัคซีนที่ตนเองฉีดอยู่เนี่ย จะปกป้องตนเองให้รอดพ้นจากการติดเชื้อได้ เพราะเขาเห็นจากเพื่อนร่วมวิชาชีพที่ทยอยติดเชื้อไปเรื่อยๆหลายคนครับไม่ได้ห่วงตนเองฮะ แต่ห่วงคนในครอบครัวของพวกเขาห่วงสามีภรรยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งห่วงคุณพ่อคุณแม่ เพราะรู้ดีว่าสถานการณ์ที่แท้จริงที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ามันเลวร้ายแค่ไหน หาเตียงได้ยากเพียงไร การเข้าถึงยาการเบิกจ่ายยานั้นยากขนาดไหน การดูแลผู้ป่วยในสภาพที่ทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัดนั้นเป็นอุปสรรคและยากลำบากเพียงไร ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ท่านใดอยากให้คนในครอบครัวต้องมาติดโควิดจากพวกเขา เพราะพวกเขาคงจะรู้สึกผิดบาปเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับการฉีดวัคซีนเข็มที่3เป็นการกระตุ้นภูมิให้กับพวกเขาด้วยวัคซีนไฟเซอร์ ต้องดำเนินการอย่างทั่วถึงรวดเร็วเป็นธรรม ไม่มีเงื่อนไขวุ่นวายใจ ก็จะช่วยผ่อนคลายความท้อแท้ตรงนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามครับ มีบุคลากรทางการแพทย์จำนวนไม่น้อยยังคงมีความกังวลอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ฉีดวัคซีนชนิดใดชนิดหนึ่งมาแล้ว1เข็ม ซึ่งตามหลักเกณฑ์จะให้ฉีดไฟเซอร์โดยมีระยะห่างโดยอิงจากวัคซีนเข็มแรก ดังนั้นบุคลากรทางการแพทย์ที่เพิ่งได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาไป ก็จะต้องรอถึง 10 ถึง 16 สัปดาห์ หรืออย่างน้อยๆก็อาจจะต้องรอกว่า 2 เดือน จึงจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งพวกเขากังวลอย่างมากว่าในระยะเวลา 2 เดือนหรือกว่า 2 เดือนนั้น เขาจะพลาดท่าติดโควิดไปเสียก่อน จากการศึกษาของ ComCop Study พวกเขาได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลว่าก็ได้มีการศึกษาและมีการตีพิมพ์ลงในงานวารสารวิชาการทางการแพทย์ระดับนานาชาติแล้ว ว่าสามารถฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 2 ต่อจากแอสตราเซเนกาหรือวัคซีน viral vector ได้ตั้งแต่ 28 วันถึง 84 วัน ดังนั้นจึงขอให้คณะกรรมการคณะอนุกรรมการผู้ที่เกี่ยวข้องศึกษางานวิจัยดังกล่าวและทบทวนเพื่อให้พวกเขาสามารถฉีดไฟเซอร์กระตุ้นภูมิเป็นเข็มที่ 3 ได้เร็วขึ้น ก็จะทำให้พวกเขามีกำลังจิตกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยดูแลรักษาพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่และคลายความกังวลมากขึ้น ประเด็นที่ 2 ครับ การรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลสนามใน hospital หรือในที่ใดๆภายใต้การกำกับของโรงพยาบาลก็ดี ดำเนินการได้อย่างจำกัดมากๆ บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าโดยเฉพาะคุณหมอส่วนใหญ่รู้สึกหดหู่ รู้สึกท้อใจเป็นอย่างมาก ที่ต้องทนเห็นคนไข้ที่ตัวเองเป็นเจ้าของไข้มีอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆและหลายรายต้องเสียชีวิต โดยที่การเบิกยาทำได้อย่างมีข้อจำกัด อุปกรณ์บางรายการที่จำเป็นก็ไม่มีให้เบิกหรือเบิกได้อย่างยากลำบากมากๆต้องรอคอยนานมากกว่ายาและอุปกรณ์ทางการแพทย์นั้นจะมาถึง และพอมาถึงก็ปรากฏว่าคนไข้อาการทรุดหนักลงแล้ว ปัจจุบันยาที่จำเป็นที่ต้องใช้ในงานวิสัญญีหรือในห้อง ICU ที่จำเป็นต้องทำให้ผู้ป่วยหลับลึก และนอนคว่ำได้ระหว่างการใส่ท่อช่วยหายใจ เช่น นิมเบกซ์ แทคเรียม เฟนตานิล โปรโพฟอล หรือมิดาโซแลม ในหลายโรงพยาบาลก็เบิกได้อย่างจำกัดมากๆหรือเบิกได้อย่างล่าช้ามากๆ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ดำเนินการในการตระเตรียมยาเหล่านี้และกระบวนการในการเบิกจ่ายยาให้สะดวกทั้งที่ยาเหล่านี้จำเป็นต้องใช้กับผู้ป่วยอาการหนักที่รอไม่ได้ ยาที่จำเป็นในการรักษาภาวะปอดอักเสบไม่ว่าจะเป็น เมทิลเพรดนิโซโลน เด็กซาเมทาโซน โทซิลิซูแมบบาลิซิตินิบ อีน็อกซาพารินหรือ JAK inhibitor หรือ JAK และรวมทั้ง JAK inhibitor ก็เบิกได้อย่างจำกัดบางรายการก็ไม่มีให้เบิก หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่จำเป็นในการรักษาภาวะปอดอักเสบเช่น Hemoperfusion Filter ก็เบิกได้ค่อนข้างล่าช้าและจำกัดมากๆยาต้านไวรัสอย่างฟาวิพิราเวียแม้ว่าจะมีสต็อกแต่การเบิกจ่ายในทางปฏิบัติก็ล่าช้ามากๆมีกระบวนการและงานเอกสารที่วุ่นวาย ยาฉีดอย่างเรมเดซิเวียก็มีให้เบิกได้อย่างจำกัด ทั้งที่แนวเวชปฏิบัติในวันที่ 21 กรกฎาคมโดยกรมการแพทย์ระบุว่าเรมเดซิเวีย คุณหมอสามารถวินิจฉัยในการใช้กับผู้ที่ตั้งครรภ์แต่ปัจจุบันสต็อกก็มีอยู่อย่างจำกัด ยาใหม่ๆที่มีประสิทธิผลอย่างเช่นภูมิคุ้มกันสังเคราะห์หรือที่เรียกว่า monoclonal antibody ที่ FDA ประเทศสหรัฐอนุมัติและมีการใช้อย่างแพร่หลายทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะถูกบรรจุไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติและนำเข้ามาให้แพทย์ได้เลือกใช้รักษาชีวิตประชาชนอย่างเต็มความสามารถ อุปสรรคในการเบิกจ่ายยาเหล่านี้แพทย์หน้างานได้ feedback อยู่อย่างสม่ำเสมอให้กับผู้บังคับบัญชา แต่ก็ไม่เคยได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การที่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ต้องเห็นคนไข้ ทรุดลงทุกวัน โดยที่ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้มันเป็นความทรมานใจของคนที่ปฏิบัติวิชาชีพแพทย์ การที่ต้องมาเลือกว่าจะช่วยใครหรือปล่อยให้ใครตาย เป็นความทุกข์ทรมานที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ทุกวัน จนบุคลากรทางการแพทย์หลายคนเริ่มมีอาการซึมเศร้า 3. การตัดสินใจว่าจะเลือกผู้ติดเชื้อคนใดที่นอนรอเตียงอยู่หน้าโรงพยาบาลให้ได้เตียงก็เป็นอะไรที่บีบคั้นหัวใจมากๆการที่ต้องบอกกับคนไข้ว่า RT-PCR เต็มโควต้าแล้ว ทั้งที่ค่อนข้างมั่นใจว่าคนไข้ที่มาหาน่าจะอยู่ในข่ายของผู้ติดเชื้อเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจผู้เป็นแพทย์และพยาบาลอย่างยิ่ง 4. การต้องมารับแรงกดดันจากญาติผู้เสียชีวิตเห็นน้ำตาจากความสูญเสียอยู่ทุกวัน กับคำพูดที่ตัวเองต้องพูดซ้ำๆอยู่ร่ำไปว่าหมอช่วยสุดความสามารถแล้ว ทั้งที่ในใจก็รู้อยู่ว่า หมอจะสามารถช่วยได้มากกว่านี้ถ้ารัฐบาลจัดทรัพยากรให้หมอมากกว่านี้มันเป็นความทุกข์ระทมของคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์อย่างแสนสาหัส 5. ภาระ ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน จากจำนวนคนไข้ที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีทีท่าว่าจะลดลง กับการได้ยินข่าวว่าเพื่อนร่วมวิชาชีพติดโควิดอยู่เป็นระยะระยะ มันทำให้บุคลากรทางการแพทย์มีความท้อใจอย่างยิ่ง และยิ่งไม่เห็นวิธีการที่เป็นรูปธรรมจากรัฐบาลยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกสิ้นหวังและกดดันอย่างมาก การที่ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขจะออกมาแถลงปกป้องอาจารย์แพทย์เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา หากมีความประสงค์ที่จะต้องการทำเช่นนั้น พวกเขาก็คงไม่ติดขัดอะไร แต่สิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งแผ่นดินเรียกร้องและขอให้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ก็คือ ให้ปกป้องพวกเขาบ้าง เพราะที่ผ่านมายังมีอีกหลายกรณีที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องการคำตอบจากกระทรวงสาธารณสุขแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น 1. ใครเป็นผู้ให้ความเห็นในข้อที่ 10 ที่ระบุว่าถ้าเอาไฟเซอร์มาฉีดให้กับกลุ่ม 3 ซึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์แสดงว่าเรายอมรับว่าซีโนแวคไม่มีผลในการป้องกันแล้วจะแก้ตัวได้ยากมากขึ้น ในการประชุมเฉพาะกิจร่วมระหว่างคณะกรรมการด้านวิชาการตามพรบโรคติดต่อคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคและคณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีนเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ที่กรมควบคุมโรค จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าผู้ใดเป็นผู้ให้ความเห็นที่เข้าข่ายผิดจริยธรรมทางวิชาชีพ และเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์ทั้งแผ่นดินนี้เป็นใครและคนดังกล่าวเป็นอาจารย์แพทย์หรือไม่ 2. คำถามที่ต้องการคำตอบอีกก็คือใครเป็นผู้ให้ความเห็นในที่ประชุมคณะทำงานด้านบริหารการจัดการการให้บริการวัคซีนโควิดไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดสเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา ที่กำหนดให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคแล้ว 2 เข็มเท่านั้นที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้น ก่อนที่ที่ประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคครั้งที่ 4/2564 เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมจะมีมติเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ให้ฉีดไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ฉีดวัคซีนใดๆมาแล้ว 1 เข็ม และ อนุญาตให้ฉีด 2 เข็มให้กับผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน ใครเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์แรก 3. ปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการชี้แจงในกรณีที่อาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับวัคซีน mRNA เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 โดยระบุชัดเป็นคลิปวิดีโอว่าอาจารย์ท่านนั้นได้พูดว่าวัคซีนชนิด mRNA จะเข้าไปในเซลล์ปกติ เข้าไปนิวเคลียสของเซลล์ปกติซึ่งข้อเท็จจริง วัคซีนชนิด mRNA ไม่สามารถเข้าไปในนิวเคลียสได้ นอกจากการชี้แจงจะไม่ปรากฏแล้วปรากฏว่าในวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการออกประกาศว่าจะดำเนินคดีกับผู้วิพากษ์วิจารณ์โดยให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างความเสียหายต่อคณะ แต่อย่างไรก็ตามคณะแพทย์นักศึกษาแพทย์ก็มีความคิดเห็นในอีกทางหนึ่งว่าการให้ความเห็นต่อวัคซีนชนิด mRNA ที่ขัดต่อหลักวิชาการไม่อ้างอิงถึงผลการวิจัยที่ทำอย่างเป็นระบบนั้นน่าจะเป็นการสร้างความเสื่อมเสียและความเสียหายต่อคณะมากกว่า 5. ในกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยผลการศึกษา 4 ชิ้น ที่ระบุว่าวัคซีนซีโนแวคมีประสิทธิผลที่ดีโดยในตอนหนึ่งได้ระบุว่าในเดือนมิถุนายนที่ประสบกับการระบาดของสายพันธุ์อัลฟาและเดลต้าพบประสิทธิผลของวัคซีนซีโนแวคในการป้องกันการติดเชื้ออยู่ที่ 75% ไม่ได้ลดลงไป ซึ่งข้อสรุปดังกล่าวไม่สอดคล้องกับผลการวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการทางการแพทย์ในระดับนานาชาติ จนทำให้มีประชาชนและผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากตั้งข้อสังเกตถึงขนาดกลุ่มตัวอย่างที่ไม่มากนักและค่าประสิทธิผลในช่วงเชื่อมั่น 95% ที่กว้างมาก รวมทั้งมีการตั้งคำถามถึงหลักเกณฑ์การคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างและการส่งตีพิมพ์ในวารสารวิชาการทางการแพทย์ในระดับนานาชาติตลอดจนมีการตั้งคำถามว่า หากประสิทธิผลของวัคซีนซีโนแวค2เข็มเมื่อเผชิญหน้ากับสายพันธุ์เดลต้ามีค่าสูงถึง 75% ซึ่งมากกว่าประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการของการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็ม ที่มีค่าอยู่ที่ 60% แล้ว เหตุใดกระทรวงสาธารณสุขจึงต้องเสี่ยงตัดสินใจเปลี่ยนสูตรการฉีดวัคซีนที่จะฉีดให้กับประชาชนให้ฉีดแบบสูตรผสมคือซีโนแวคเข็มแรกและแอสตราเซเนกาเข็ม2ทั้งที่การฉีดไข้แบบนี้ยังไม่มีการศึกษาวิจัยที่มากเพียงพอ คำถามต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่มีคำชี้แจงในเชิงวิชาการเพิ่มเติม จากกระทรวงสาธารณสุข และอาจารย์แพทย์ที่เป็นที่ปรึกษา 6. อีกคำถามที่ประชาชนต้องการคำตอบอย่างมาก ก็คือใครบ้างที่ให้ความเห็นว่าประเทศไทยไม่ควรเข้าร่วมโครงการ COVAX Facility เพราะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีวัคซีนที่มากเพียงพอที่จะฉีดให้กับประชาชน และ 7 คำถามสุดท้าย จากกรณีหนังสือของ AstraZeneca ประเทศไทยลงวันที่ 25 มิถุนายน ที่ระบุว่ารัฐบาลไทยแจ้งความต้องการวัคซีนให้กับเขาทราบเมื่อวันที่ 7 กันยายน เพียงเดือนละ 3 ล้านโดสเท่านั้น ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ต้องการทราบอย่างยิ่งว่าการแจ้งในครั้งนั้น มีใครบ้างที่เป็นผู้ตัดสินใจ ที่บอกกับเขาว่าประเทศไทยต้องการเพียงแค่เดือนละ 3 ล้านโดส ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ล่าสุดได้มีเอกสารนำเสนอ เพื่อ เสนอให้ออกกฎหมาย ภายใต้ชื่อว่าพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในกรณีดังกล่าวนี้พรรคก้าวไกลเห็นด้วย หากมีความจำเป็นในการต้องการปกป้องการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถโดยสุจริตไม่มีการเลือกปฏิบัติของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้า ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งและตามนโยบาย แต่อย่างไรก็ตามการออกกฎหมายดังกล่าวในลักษณะเหมารวมเหมาเข่ง ที่มุ่งจะปกป้องบุคคลหรือคณะบุคคลที่มีหน้าที่เชิงนโยบายในการตัดสินใจในการจัดหาและบริหารจัดการวัคซีน ล้วนทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ที่กำลัง ประสบกับทุกภัยอย่างแสนสาหัสเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าคับแค้นจนน้ำตาไหลเป็นสายเลือดไม่พอใจอย่างยิ่งกับการเหมาเข่งนิรโทษกรรมในลักษณะนี้ เพราะหาก การที่มีประชาชนตายด้วยโรคระบาดเป็นจำนวนมากเด็กเล็กๆเพียงไม่กี่ขวบปีหลายคนต้องเป็นกำพร้า และไม่ได้รับโอกาสที่จะกอดพ่อแม่ของพวกเขาอีกเกิดจากการตัดสินใจที่ไม่สอดคล้องกับหลักวิชา ไม่นำพาต่อผลการศึกษาวิจัยที่ได้รับการเผยแพร่ บนวารสารทางวิชาการทางการแพทย์ในระดับนานาชาติไว้แล้ว หรือเล็งเห็นถึงหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้า แต่ก็ไม่ได้ตระเตรียมหรือกระจายความเสี่ยงเอาไว้อย่างที่ควรจะเป็น บุคคลหรือคณะบุคคลที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจเชิงนโยบาย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ส่วนจะถูกหรือผิดศาลยุติธรรมจะเป็นผู้วินิจฉัยเอง ไม่ควรที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตนเองล่วงหน้าอย่างคณะรัฐประหารที่เคยกระทำกันมา ในสถานการณ์แบบนี้ เสียงสะท้อนจากหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ล้วนยืนยัน เสียเป็นส่วนใหญ่ว่า หากรัฐบาลยังไม่ยอมกระจายอำนาจให้กับกรุงเทพมหานครให้กับท้องถิ่นเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ ให้ศูนย์พักคอยสามารถจ่ายยาฟาวิพิราเวียตามหลักเกณฑ์ของกรมการแพทย์ให้กับผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวได้ จำนวนผู้ป่วยสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเหลือง และจำนวนผู้ป่วยสีเหลืองก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องยอมรับว่าศูนย์พักคอยในปัจจุบันในทางปฏิบัติ ยังไม่สามารถที่จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กับผู้ที่มากักตัวรักษาตนเองได้ แม้ว่าในหลักการจะเขียนว่าให้ทำได้แต่ข้อเท็จจริงไม่มีหมอเพียงพอที่จะอยู่ที่ศูนย์พักคอยนั้น จึงควรที่จะกระจายอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ ได้พิจารณาจ่ายยาตามสมควรภายใต้หลักเกณฑ์ที่กรมการแพทย์กำหนดได้แล้ว หากรัฐบาลยังคงไม่ยอมสำรองยาที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยให้มีความพร้อมต่อการเบิกจ่ายไม่ยอมลดขั้นตอนไม่ยอมลดงานธุรการใดๆลงที่ทำให้การเบิกจ่ายยาและเวชภัณฑ์ของแพทย์สามารถตอบสนองต่อการช่วยชีวิตของผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้น อัตราการเสียชีวิตของประชาชนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหากรัฐบาลยังไม่ยอมปรับปรุงและลดทอนกฎระเบียบเพื่อให้ประชาชนที่มีผลตรวจ ATK หรือ Rapid Antigen Test เข้าและมีผลเป็นบวกเข้าถึงยาต้านไวรัสซึ่งก็คือฟาวิพิราเวียได้อย่างรวดเร็ว ก็จะมีเหตุการณ์ที่ประชาชนป่วยคาบ้านป่วยและเสียชีวิตคาบ้านเสียชีวิตกลางถนนเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดไม่หย่อน หากรัฐบาลยังคงไม่เร่งตรวจเชิงรุกไม่ยอมแจกจ่ายชุดตรวจ ATK หรือ Rapid Antigen Test ให้ประชาชนได้ตรวจตนเองได้อย่างครอบคลุมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ยอมอุดหนุนเพื่อให้ราคาชุดตรวจ ATK มีราคาถูกลง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงการตรวจได้อย่างเท่าเทียมกัน และเข้าถึงการตรวจได้อย่างทั่วถึงการระบาดก็ยังจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างและจำนวนผู้ติดเชื้อก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณไปเรื่อยๆจนระบบสาธารณสุขณวันนี้ซึ่งล้มเหลวไปแล้วก็จะล้มเหลวแบบพังพินาศ เสียงสะท้อนของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จำนวนไม่น้อย ขอวิงวอนไปยังรัฐบาลนะครับผ่านพรรคก้าวไกล ผ่านการประชุมกับพวกเรา และขอเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนว่าอย่าให้รัฐราชการรวมศูนย์และอีโก้ของรัฐบาลทำลายขวัญและกำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์ไปมากกว่านี้ ถ้าไม่เร่งตัดสินใจในสิ่งที่ควรจะทำความล้าความท้อแท้และความสิ้นหวังของบุคลากรทางการแพทย์ที่สะสมไปเรื่อยๆมันจะเลยจุดที่ถอดใจแต่มันจะกลายเป็นความ โกรธเกรี้ยว และถึงจุดระเบิดในที่สุด พรรคก้าวไกลจึงขอนำเสียงสะท้อนเหล่านี้ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จำนวนไม่น้อย ให้รัฐบาลได้เร่งปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วที่สุดครับขอบพระคุณครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ถามเรื่องม็อบหน่อยค่ะ เห็นเมื่อวานมีเสียงสะท้อนออกมามากว่ากลุ่มแกนนำบรรดาแกนนำไม่ได้เข้าไปร่วมชุมนุม